ซนแรกนี่คือตู้ปลาใหม่ของผม แล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะเป็นตู้ปลาหมอของผม แล้วก็ต่อไปโซนนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำ แล้วก็ห้องน้ำตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่ห้องน้ำของผม แล้วก็บนฝาเพดานเราก็จะเห็นไฟข้างบนห้องน้ำผม แล้วก็นี่เป็นฝักบัวนะ แล้วก็นี้จะเป็นชักโครก ที่ล้างมือ ห้องเสื้อผ้า เดี๋ยวผมพาไปดูหลังบ้าน
เปิดให้ช่องไม่หรอกตอนนี้ช่องกร Channel ก่อน กร Channel
อันนี้จะเป็นที่โซนเก็บของให้ผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เต็มไปด้วยบ่อพญานาค แล้วก็ของทุกอย่าง อย่างเช่นพวกปลาคาร์ฟที่อยู่ในบ่อพวกนี้บ้าง แล้วก็บ่อนี้ก็จะเป็นปลาสอด แล้วก็แถวนี้ก็จะเป็นอันนี้ นี่คือบ่อพญานาคของผม ที่มีทั้งปลาสอดกับปลาหางนกยูง อ๋อ แล้วก็แถวนี้ก็จะเป็นบ่อปลาสอดอีกบ้าง ไป อันนี้ก็จะหลอนๆนิดนึงนะครับ อ๋อ อันนี้ก็เป็นหลังบ้านผมที่ทำไว้ อันนี้ก็เป็นโซนหลังบ้านของผม